สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับชาวนามือใหม่เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ชาวนามือใหม่จะพาเพื่อนๆมาทำลูกยางซีล กันสั่นสะเทือนของถังน้ำมัน เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำรถไถเดินตามนะครับ ที่เป็น ถังน้ำมันที่ชาวนามือใหม่เคย เคยทำคลิปออกมานะครับ ตอนนั้น คือสั่งเพิ่งสั่งมายังไม่ได้ทำนะครับ รออุปกรณ์ที่เรามีอยู่ใช้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราเริ่ม เริ่มมี สั่นสะเทือนนะครับ อุปกรณ์ที่ เรา มีอยู่ที่ใช้ไปตอนนั้นน่ะจะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ของใหม่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับเขาเรียกว่าลูกยางซีล มีน็อตสองฝั่งนะครับ มีน็อตสองฝั่ง นี่ครับลูกยางสีดำๆเนี่ยครับ มันให้ตัวได้ให้ถังน้ำมันไม่ไม่ไม่สั่นนะครับ สั่นนั่นแหละครับ แต่คือคือเขามีความสั่นอยู่แล้ว แต่ซีลลูกยางเนี่ย จะไปซีลไม่ให้เขาสั่นมาก ไม่ให้มีแรงกระแทกมากนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีน็อตน็อตสองฝั่งเนี่ย มาเชื่อมกับยางข้างในเนี่ยมันแยกกันนะครับ มันพอเครื่องยนต์ใช้งานไปนานๆมันสั่นไปนานๆ <coughs> ขออภัยครับ พอมันสั่นไปนานๆใช่ไหมครับ จะทำให้ยางรุ่น สีดำๆเนี่ยซีลนี้เสื่อมแล้วก็ขาดใช่ไหมครับ อันนี้คือของใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ชาวนามือใหม่จะเอามาดัดแปลงนะครับ จะใช้น็อต ใช้น็อตใช้ภาษาภาษาช่างเรียกว่านัทนะครับ ใช้นัท มา ทำการประยุกต์ใช้กับเนี่ยครับ เขาเรียกว่า ยางขัดข้าวยางลงสีนะครับ แต่ชาวนามือใหม่จะเอามาประยุกต์ทำเป็น ซีลกันสั่นสะเทือนของถังน้ำมัน โดยใช้นัทนะครับ bolt and nut นะครับ ตัวผู้เขาเรียก โบนะครับ ตัวเมียตัวเมียที่ขัน ขันแน่นเขาเรียกว่า nut นะครับ bolt and nut นะครับ ตัวเมีย กับโบประกอบกัน เวลาเราไปขันแน่นเขาเรียกว่า tightening นะครับเพื่อนๆลักษณะอุปกรณ์ ที่ เขาชำรุดแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ อ่านี่ครับซีลเดิมเขาจะประกอบกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า นี่ครับเขาจะประกอบกันอย่างนี้ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัว ตัวเครื่องอยู่อย่างนี้ครับ พอเขาสั่นแสดงมากเขาจะฉีกขาดอย่างเงี้ยออกมาเป็นท่อนอย่างเงี้ยครับ อ่าชาวนามือใหม่ก็เลยจะมาดัดแปลงโดย ใช้เนี่ย Bolt and nut ตัวเนี้ย ยึดกับตัวเนี้ย ใช้ยางตัวเนี้ยคั่นกลาง ให้เป็น bolt and nut ท่อนเดียวนะครับ ซึ่งของเดิมอย่างเงี้ยเป็น bolt and nut สองท่อนนะครับ เพื่อมาประยุกต์ให้เขาใช้ได้นานนะครับ เพื่อเผื่อใช้ได้เป็น นานแสนนานทีเดียวนะครับ เพราะว่ายางขัดข้าวนี่ทนนะครับ ชาวนามือใหม่เคยพูดว่าเคยไปหาของเก่ามาแล้วแต่ มันไม่ได้ อย่างที่ตั้งใจนะครับ ก็เลยสั่งมาใช้ต่างหากนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ วันนี้มีคัตเตอร์นะครับ มี กระเป๋าเครื่องมือชาวนามือใหม่นะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับเพื่อนๆ คุ้นๆไหมครับกระเป๋าเครื่องมือคุ้นๆไหมครับ เคยเห็นโฆษณาชาวนามือใหม่ไหมครับ นี่แหละครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งของการทำ ยาง นะครับ ยางซีลป้องกันการสั่นสะเทือนของถังน้ำมันรถไถนาเดินตามนะครับ ไว้เจอกัน อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปชาวนามือใหม่จนจบแล้วก็โฆษณาชาวนามือใหม่จนจบนะครับ ให้กำลังใจชาวนามือใหม่ด้วยการกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ